สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตัดขวดรีเจนซี่ให้ดูนะครับ ขวดรีเจนซี่นะครับมันจะเป็นขวดไม่กลมนะครับจะเป็นลูกแบบนี้ เราตัดแบบนี้นะครับ มันจะตัดยากนิดนึงนะครับขั้นตอนการตัดนะครับ ตรงฉลากเนี้ยเราไปให้ไปแช่น้ำนะครับทำให้ฉลากหลุดนะครับเพราะเราจะกรีดทับฉลากเลยมันจะไม่ได้นะครับ อันนี้คือเราเอาฉลากออกแล้วนะครับ เราจะทำเป็นแป้นกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นเหล็กฉากตัวจับเพื่อจับขวดแบบนี้นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็จะเอาเข้าแท่นตัดนะครับ เข้าแท่นตัดแบบนี้ มันจะหมุนได้แบบนี้ครับ จะหมุนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองตัดดูเลยนะครับ ให้ตัดทีละด้านนะครับตัดทีละด้านนะครับ ด้านที่3แล้วนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรอยตัดนะครับเห็นไหมครับขาวๆ โอเค หลังจากที่เรากรีดเสร็จนะครับเราก็จะไปแยกชิ้นงานนะครับโดยการจุ่มน้ำร้อนนะครับประมาณ30วินาทีนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะ ต้มน้ำใส่กาใส่หม้อก็ได้นะครับหรือว่าใส่ภาชนะอื่นก็ได้นะครับที่แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะครับของผมเนี่ยผมต้มเป็นกาน้ำร้อนแล้วก็ถอดปลั๊กออกแล้วนะครับหลังจากที่เราจุ่มน้ำร้อนประมาณ30วินาทีนะครับเราก็จะสลับ ไปแช่น้ำเย็นเพื่อให้รอยที่เรากรีดเนี่ยแยกออกจากกันนะครับ ครับจุ่มน้ำเย็นแล้วนะครับ จุ่มน้ำเย็นสักครู่นะครับ เพื่อให้เกิดรอยขาวๆนะครับ นะครับเกิดรอยขาวแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาจุ่มน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขาดแล้วนะครับ นะครับนี่นะครับรอย นะครับ ขาดแล้วนะครับ หลังจากที่เราแยกชิ้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปขัดเก็บงานโดยใช้ใบขัดกระจกในขั้นตอนต่อไปนะครับนี่นะครับเพราะว่ารอยที่เราแยกมาใหม่ๆเนี่ยจะคมมากนะครับแล้วก็จะยังไม่ตรงมากเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่นะครับเป็นรอยนะครับ โอเค ขั้นตอนการขัดขอบด้านในนะครับเราจะใช้กระดาษทรายพันกับกาวสองหน้านะครับแล้วก็แปะไว้กับตัวนี้เป็นตัวเจาะไม้นะครับกับสว่านไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะขัดให้ดูนะครับ นะครับจะเห็นว่ารอยที่เราขัดนะครับ เนียนสวยแล้วนะครับ เนี่ยไม่มีคมเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปขัดเงาอีกรอบหนึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ไปกันครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้ใบขัดเงากระจกซูโม่4นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ220นะครับ ขัด ประกอบเข้ากับตัวหินเจีย4นิ้วนะครับ กับแท่น อันนี้มาดูรอยก่อนขัดนะครับ ยังเป็นฝ้าสีขาวอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะขัดให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ดูรอยที่เราขัดนะครับ เงาวับเลยนะครับ สวยงามนะครับเห็นไหมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ เงาวับเลยนะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ มาสอนการตัด ขวด รีเจนซี่ให้ดูนะครับ แล้วก็รวมถึงการขัดเก็บงานต่างๆ ให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ